ของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องบ้าน ถ้าบริหารจัดการดีๆแล้วไม่น่าเป็นห่วง เรื่องของการงาน การงานของคุณต้องอดทน ต้องสู้ต่อไป เพราะสิ่งที่คุณหวังไว้ยังไม่สำเร็จผล เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหาใดๆ ส่วนคนโสดตอนนี้รอลุ้นได้เลยว่าจะมีใครเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปไม่สูญเปล่า เงินทองไหลมาเทมาชีวิตของคุณมั่นคงดี ของการงานถือได้ว่างานของคุณจะสำเร็จและปรากฏผลเห็นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วง ส่วนคนโสด แค่เรื่องบางอย่างทำให้คุณวุ่นวายมากพออยู่แล้ว จะมีความรักไปทำไม สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินควรวางแผนบริหารจัดการการเงินดีๆ คุณจะมีรายได้เข้ามามากแต่รายจ่ายออกไปมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานมีเรื่องจุกจิกมากมายมากวนใจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด แต่ก็ต้องอดทนสู้ต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี หวานบ้างไม่หวานบ้างก็ตาม แต่สุดท้ายก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธมีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง สมใจปรารถนา คิดหวังสิ่งใดก็สามารถคว้ามาได้ เรื่องของการงานมีความสมหวังมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น งานที่คุณทำอยู่ก็จะสำเร็จผลเร็ววันนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางวันดีบางวันร้าย สีสันในชีวิตของคุณดีมากๆ ส่วนคนโสดยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมของคุณรอไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสายไม่ขาดตกบกพร่อง เรื่องของการงานจะได้พบเจออุปสรรคเข้ามานิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ทำให้คุณท้อแท้แต่อย่างใด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหาเรื่องทุกเรื่องไม่ได้ยากเกินคุณสองคน ส่วนคนโสดกำลังเปิดรับคนดีๆเข้ามา รักครั้งใหม่มาแน่เร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์จังหวะดีๆ ยิ่งขยันยิ่งรวยอยากได้ทำอาชีพเสริมก็จะดีมากๆ เรื่องของการงานเหนื่อยหน่อยท้อหน่อย แต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ งานทุกอย่างมีปัญหาสามารถแก้ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหาทุกวันนี้ความสุขความสมหวังไปด้วยกันได้ดี ส่วนคนโสดมีเกณฑ์สมหวังจะได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาตอนนี้มีเงินมีทองเข้ามาอยากใช้จ่ายอะไร ใช้จ่ายได้ตามที่ใจต้องการ เรื่องของการงานโครงการหรือโปรเจกต์ต่างๆที่รับผิดชอบอยู่เดินหน้าไปได้ด้วยดีมีคนคอยสนับสนุนทุกอย่างของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีปัญหาสุดท้ายก็ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนส่วนคนโสดด้านความรักของคุณโดดเด่นมากสวรรค์จะส่งคนดีๆเข้ามาดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ